ฝึกโยคะกับจอยที่บ้าน ถ้าโยคะสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ และแกนกลางลำตัวนะคะ เป็น3ท่าง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ประสานนิ้วมือพลิกฝ่ามือหงาย นิ้วมือเหยียดไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าส่งแขนขึ้นหาเพดาน แขนแนบหู คลายมือออก กางนิ้วมือกว้างๆกระดกข้อมือเอาไว้ค่ะ วาดแขนไปทางด้านหลังนิดนึงนะคะ ให้รู้สึกว่าหัวไหล่ถูกยืดออก ขออีก2รอบค่ะ ยืดแขนตรงไปด้านหน้าค่ะ เหยียดหาเพดาน หายใจเข้า หายใจออกกางมือกระดกข้อมือวาดแขนไปด้านหลัง หายใจเข้าประสานมือยืดแขนขึ้นหาเพดาน รอบสุดท้ายค่ะ หายใจออกกางแขนกระดกข้อมือไว้แล้ววาดแขนไปด้านหลังแล้วกลับมาด้านหน้าค่ะ ขยับหัวไหล่ขึ้นลงเบาๆค่ะ จากนั้นส่งสองแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพับแขนขวา มือซ้ายจับศอกขวาแล้วค่อยๆ ยืดตัวยืดหลังตรงขึ้นหาเพดานนะคะ เอาศีรษะดันศอกไว้ค่ะ ยืดหัวไหล่ยืดช่วงรักแร้นะคะ เปลี่ยนหายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกพับแขนซ้ายแตะที่หลังค่ะ มือขวาจับศอกซ้ายแล้วค่อยๆดึงแขนซ้ายกลับลงมาค่ะ มือซ้ายวางไว้ที่สะบักเบาๆ หายใจตามปกติเลย เก็บยืดหลังเบาๆนะคะ จากนั้นส่งสองแขนกลับขึ้นกลับลงมาแล้วกลับคลายลงมา เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะคะ หนีบสองแขนไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับตัวไปด้านหน้า พยายามกด ตัวลง หาพื้นนะคะ เอากำปั้นข้ามศีรษะไป ใครสามารถวางหน้าผากลงวางหน้าผากที่พื้นนะคะ พยายามกดสะโพกให้ลงพื้นติดพื้นนะคะ ค่อยๆยืดไปทีละส่วนนะคะ หายใจเข้า ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายแขนออกค่ะ ทีนี้ประกบเท้าเข่าแยก Butterfly Pose ค่ะ ขยับขาขึ้นลงขึ้นลง เอามือจับปลายเท้าไว้นะคะ หายใจสบายๆ เราจะขยับทั้งขาทั้งแขนนะคะ ขายังขยับเหมือนเดิม ยกแขนขึ้นมา ทำมือขยุ้มเป็นรูปถ้วยแล้วแตะไว้ที่หัวไหล่ค่ะ แล้วหมุนขึ้นไปหายใจออก ค่อยๆหมุนแขนนะคะ ขายังคง ขยับเหมือนเดิมนะคะ 3 ขออีกหนึ่งรอบค่ะ หมุนเป็นวงกลมนะคะ หมุนกลับค่ะ reverse หายใจเข้า เอามือแตะกันด้านหลัง ค่อยๆม้วนแขนกลับลงมาเอาศอกแตะกันด้านหน้า หายใจออกหมุนลง หายใจเข้าสุดท้าย หายใจออกวาดแขนมาแล้วลดศอกลงค่ะ ค่อยๆพับขาเข้ามาหากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ3ท่าง่ายๆหวังว่าทุกคนจะทำตามได้นะคะ หรือถ้าใครมีอาการเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวจะมาพาทำนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ